กลับมาสร้างความประทับใจให้คนรักคาราวานกันอีกครั้ง เมื่อผู้นำรถยนต์ประหยัดพลังงาน จัดคาราวานนิสสันอีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ขึ้นเป็นปีที่ 4 เชิญชวนครอบครัวชาวนิสสัน ออกเดินทางสัมผัสประสบการณ์ใหม่ ทดสอบสมรรถนะการขับขี่ทางไกล ในเส้นทางกรุงเทพระยองครับ จุดหมายแรกของการเดินทางครั้งนี้อยู่ที่หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และที่นี่เราก็ได้มาช่วยฟื้นฟูท้องทะเลไทย ให้กลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้งด้วยการทำปะการังเทียม เพื่อทดแทนปะการังตามธรรมชาติ ที่ถูกทำลายจนเหลือจำนวนน้อยลงครับ หลังเสร็จกิจกรรมอนุรักษ์ท้องทะเลไทยแล้ว เราก็ออกเดินทางสู่โรงเรียนอนุบาลบ้านเตาถ่าน เพื่อมอบหนังสือและอุปกรณ์การเรียนให้น้องๆในโครงการ นิสสันปันความรู้อยู่คู่ธรรมชาติครับ เมื่อปันความรู้ให้กับน้องๆแล้ว ก็ถึงเวลาเติมความรู้ให้กับตัวเองกันบ้าง ที่สวนสมุนไพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จังหวัดระยองครับ ที่นี่มีเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรมากมาย ได้เที่ยวด้วย ได้ความรู้ด้วย คุ้มค่าจริงๆครับ สนุกกับกิจกรรมมาตลอดทั้งวันก็ได้เวลาเอนกายพักผ่อนที่ระยองมาริออตรีสอร์ทแอนด์สปาก่อนร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์และลุ้นรับของรางวัลมากมายในค่ำคืนนี้ครับ เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวคาราวานก็ออกเดินทางกันต่อ สู่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มเกษตรผลิตไม้กฤษณา ซึ่งตามตำราไทยระบุไว้ว่า ไม้กฤษณาช่วยบำรุงโลหิต บำรุงหัวใจ แก้ไข้อาเจียน และมีสรรพคุณอื่นๆอีกมากมายครับ หากได้มาเยือนที่นี่แล้ว อดไม่ได้ต้องติดไม้ติดมือนำกลับไปฝากคนทางบ้านแน่นอนครับ ก่อนจบทริปแห่งความสุข คาราวานนิสสันก็ได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันแสนอร่อย และนี่คือสีสันแห่งความประทับใจในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ กับกิจกรรมนิสสันอีโคคาร์พาท่องเที่ยวไทยด้วยใจอนุรักษ์ เส้นทางกรุงเทพระยองครับ
มหัศจรรย์เมืองไทย จากไกลหรือไกล แค่เพียงได้เริ่มเดินทางออกไป มหัศจรรย์เมืองไทย สิ่งเหล่านั้นรออยู่ เธอจะไปกับฉัน
นิสสันมาร์ชครับผมโอเคประหยัดดีแล้วคล่องตัวในการใช้งานในเมืองกรุงเทพอะมีโอกาสคราวหน้าไม่พลาดแน่นอนครับผม
อเมร่าครับประหยัดนะครับค่อนข้างจะกว้างครับสบายเข้าครับถ้ามีโอกาสจะเข้าแน่ครับ
ตอนนี้ใช้รถนิสสันมาร์ชนะครับประหยัดน้ำมันแล้วก็ทัศนวิสัยดีมากเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องขอบคุณบริษัทนิสสันนะครับ ที่มีโครงการดีๆอย่างนี้ติดต่อกัน 4 ปีแล้ว ใครพูดถึงอีโคคาร์ก็ต้องคิดถึงบริษัทนิสสันเป็นบริษัทแรกครับ
You just have to believe and start your journey. There are such places you will be mesmerized.